บัดนี้ ก่อนสิไกลกันนี้กะบ่มีหยังแล้ว สิแถมพรดอกสอนส่ง อานิสงส์ส่วนนี้ ให้ไปสีว่าสองทาง ให้แก่ดวงวิญญาณ แม่เกิดมีมหาแก้ว ผู้เพิ่นตายเนาะไปแล้ว มาสาเด้อ มาเอาบุญเนาะไปจัง ยังขึ้นเบิ่งเทิงสวรรค์ เอาไปฝันนรกให้หมุนเพทลายมาง มาเอาบุญเนาะไปจัง โยมเพียบานท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานพันฟ้าไปคอยท่าอยู่สวรรค์ แล้วจังว่าแม่เกิดมีมหาแก้ว แต่แม่ตายเนาะหายหน้า กายาเจ้าถูกไฟเผาอย่างจูดจี เหลือตั้งแต่อัฐิ มีแต่ฮูปถ่ายเจ้า พอให้มวลลูกเต้าทางบ้านได้ลำแยง แล้วจังว่าแม่เกิดเมีย บัดบ้านเพิ่นไปให้ กะยังหูตาวมา บัดบ้านเพิ่นไปนา กะยังหูเต้าคง บาดว่าดวงวิญญาณเจ้า จักไปลงอยู่ดาวทางใดเด้ง แม่เกิดเมียมหาแก้ว แม่ไปลงนออยู่ดาวทางใดเด้ มิตรสิลีคอยมื้อนั้นมื้อนี้แม่นคอยแล้วกระเป๋าได้ เห็นแต่หน้าน้องอาย จักว่าแม่ไปไสเด้ นอ โอ้ย ค่ำแลงลงกะคงมิด ลูกคิดเห็นบ่มีแล้ว แม่นแม่ปา ยอยู่ใสแล้วบ่เห็นแววบ่เห็นไงสร้างมาปาลูกเต้าไว้ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่งมอง ว่ามาสา เด้อ แม่เกิดเมีย ว่ามาเด้อ ให้แม่มา นอเอาทอน มี ทั้งหมอนพร้อมสาดเสือ เงินคำนอพำพร้อมวิญญาณเจ้าให้เต้ามา ใน วาระมื้อนี้พ่อพันพร้อมด้วยลูกหลานเจ้าได้ตกแต่งกองบุญ มีพระเวรเคนมา เอิ้นเอาดวงวิญญาณ เจ้า ว่ามาเด้อ แม่เกิดมีเอ้ย ให้แม่มา นอกินข้าว ในพระเวร ลูกหลานเจ้าได้ตกแต่ง มีทั้งแกงอ่อมต้มหวานส้มคู่สุแนว ว่ามาเด้อ คันแม่นอยู่ภาคพื้นให้เจ้าไว้คืนกลับ อย่าได้ไปไล่ ลาบที่บุญอยู่ทางพี ธรณี อยู่ใต้ไขประตูเปิดปอง ส่งเอาดวงวิญญาณแม่เกิดมี มหาแก้วค่อยนี้ให้ลาวฟ้าวว่าตาวมา แม่เกิดมีเอ้ย ว่ามาเด้อ คันเดือนมืด ให้แม่ขี่มาซ้ำมาเด้อ คันเดือนดำ ให้แม่ขี่มาพาย กายนำนนมาไว้ เออ ไว้ แม่เกิดมีเอ้ย คันเจ้ามาแต่ทิศใต้อย่าคาพื้นแผ่นดิน มื้อนี้ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรณ์หา ญาติกาวงวานกะเล่าขานเพียงพร้อม ว่ามาเด้อ แม่เกิดมีเอ้ยว่ามาเด้อให้แม่มาตามเสียงนอของ งานสลองของเตียทรงแม่เกิดมีเอ้ยเสียงของดังมงมงหอดคุ้มเหนือคุ้มใต้ได้ยินแล้วให้ตาวมา จังว่าสาธุ สาธุเด้อ ถ้า หากมีชาติหน้าอนาคตาชาติใหม่ให้ได้มาพบพ่อนั้นมาร่วมห่วมสกุล สำหรับชาตินี้นั้นก็ได้ห่วมสกุลโกกพญากรรมเพิ่นย่อโยกจากไปนอไกล แล้ว ขอให้มี ยันแก้วมาละเป่าดวงวิญญาณให้นำส่วนให้นำส่ง ขึ้นสวรรค์ทองไป โยงโยงพุ่นละเด้อแม่เอ้ยอย่ามี เศร้า ว่าเก่ามองสันดอกนา ศรัทธา เอ้ นอ
ขออำนวยอวยพรชัยให้เจ้าภาพ สวัสดีมีลาภบังเกิดผล สรรพสิ่งนานาในสากล จงบันดลบันดาล ปะดังกะทังเด่น แม้นประกอบกิจการงานทั้งหลาย มีรายได้แต่ละเดือนเป็นเรือนแสน คิดสิ่งใดสมมุ่งหมายอย่าขาดแคลน ให้มีเงินล้านแสน ถูกลอตเตอรี่ถ้วนหน้าเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ เด้อ โอ้ย อินอยู่ฟ้านา ประทานสิ่งขันมงคล ให้เห็นผลไพศาล อย่าได้นานรอเกิด ชาตินี้เด้อให้สมแมง สมกับแป้งสร้างก่อ บ่ได้รอชาติหน้า ให้เลิงลาว่าแจ่มใสนะ ผู้ที่ซื้อเลขไว้ ให้ถืกแม่นเด้อ 03
มันตัวเก่า
ฮะ
ตัวเก่าตัวบ่ออกตัวใหม่แน่บ่
ออกแล้วติ 03
ออกแล้ว
นี่ล่ะมันจังบ่พลาด ผู้ใดซื้อเลขไว้ให้ถืกแม่นเด้ออักโข ทั้งสองตัวสามตัว ได้โหหาเฮฮ้อง ซื้อบ่ตรงฉันขอร้อง วางใจให้โดดเด่น ตั้งว่าเสียค่าเล่น ภาษีช่วยรัฐบาลเด้อแม่เด้อนะ บ่อยากเสียว่านั้นก็ให้อยู่เฉยๆ อย่าหัวซามันเลย ศาสตร์บ่พอสิรวยย้อน ขอแถมพรทุกคนท่านจงสำราญสิ้นโศก ให้มีโชคดังแมงหมายไว้คู่สุนแนว นะ เว้าเท่านี้น่าสิแล้ว I must go now ตกถึงคราวสิลาไปให้อยู่ดีเด้อจ้านะ จังสีอยู่วันหน้าไอสิมาอีกอยู่
สต็อป
แม่นหยังฮะเนี่ย มาสต็อปกลางคันแท้
เขาสิว่าพระเป็นบ้าได้เทศน์ไปเทศน์มาเทศน์มาถอดภาษาอังกฤษ
มันใกล้อาเซียนเนาะ
บ่แม่นมันใกล้ 15 ค่ำติ
อย่าว่าข่อยขึ้นใกล้วันศีลแม่นล่ะ
โอ้ย จังได๋จังว่าซียูวันหน้าเพิ่นว่า
นักเทศน์ปริญญาก็แนวนี้ล่ะเนาะ
โอ้ย จะเทศน์ให้เพิ่นได้แปลฟังเลยต่อ
นี่ล่ะแปลนำก้นอยู่นี่ล่ะ
บ่แปลนำก้นอยู่
จังซั่น
เอามนต์ขะหน่อย
เนี่ยข่อยว่าฮอดไสฮะเนี่ย
ICU แหล้ว
ICU จังได๋เดี๋ยวนี้ อันนั้นมันโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินตัวนั้น
ติ
เออ
โอ้ โอ้ ซอรี่
เป็นหยัง
เสียใจ
จังสีอยู่วันหน้าไอสิมาอีกอยู่ Forget me not ฮู้คำนี้อยู่ดอกน้องนะ ถ้าคิดบ่พ้อขอบอกอย่าลืมฉันเด้อ กูดบายกันหยุดสต็อปก่อน ทอนอขอเว้น พูดอีกคำว่า the end จบรายการแทรกฝรั่ง ความสุขังพลัง ขอจงมีแก่ท่าน โอ้ย ทุกคนท่านนา จงเจริญสันดอกนา เจริญ เอา
ละในตอนนี้ เทศนาวสันขอ พอแต่จบลงแล้วสิได้อวยพร หยุดคำก่อนกระแสเสียงไว้แต่พอเพียงนี้ คุณความดีที่เจ้าสร้างบ่ไหลวางพุทธศาสตร์ ใจสะอาดผ่องแผ้วได้แผ้วทางผ่องทาง ทานามัยก็ได้สร้างตั้งแต่งแปลงตก ศีลามัยก็ย่อโยกได้ฮับเอาว่าเนายัง ภาวนามัยตั้งจิตตั้งปานมนอบนับว่าชอบยิ่งแล้วดีถ้วนสู่ขบวน ว่าโยมเอ๋ย ทำแต่ดีล้วนล้วนใจเจ้ามวลในธรรมกุศลกรรมบ่ไหลวางให้ห่างไกลพอดี จังว่าดีดีล้นเป็นมงคลอันล้ำเลิศ ใจประเสริฐจังสีบ่มีแล้วสิหม่นหมอง คุณความดีที่พี่น้องพ่อและแม่กระทำมาเทพดาให้ลิงเห็นให้พร่ำโมทนาด้วย เทพในเขาในห้วยหนองบึงเจ้าภูมิที่ ธรณีเทพไทยให้เห็นหูหอมขบวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดล้วนสากลโลกให้ลิงเห็น เป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้ฟังทั้งค่าย คนทั้งหลายวันนี้ทำความดีอย่าสูญเปล่า อำนาจองค์พุทธเจ้า ความเศร้าให้ห่างหาย ธรรมบัติสิ่งฮ้ายให้หายขาดไกลหนี พระสงฆ์ดีทรงคุณให้แผ่บุญหนุนโย ให้บุญสู่บุญซ้อน อย่าอาทรห่อนเฮงสุขเกิดเอง เพราะสร้างกุศลไว้มากมี ผลจากทานวานี้ก็มีมากอาโค คือเกียรติสัตโธ ชื่อเสียงกะดังก้อง วิสาลโทตกไปห้องแดนใดกะแล้ว อย่าใจสิแข็งแกร่งกล้า สีหน้ากะซื่นใส ปิโยมานา โปนี้นั้นไผกะกล่าวสรรเสริญ ดีเหลือเกินคนย่อถืกใจทุกเข้าคัง อาสมุโหจิตใจตั้งบ่ลงตายวายวุ่น คิดเห็นบุญที่ก่อไว้ใจสิตั้งต่อพลา สุขติงขึ้นสั้นฟ้าบาลาโลกไกลนี้ อานิสงส์ท่านมีดังแถลงแจ้งไว้ ขอให้โย มเฮาได้สมใจเจ้านึกอ่าน ผลของศีลกะสิต้านให้ฟังไว้บ่อนสิจา สิได้ไปอยู่ฟากฟ้าก็เพราะว่าคุณศีล ผู้ที่มีโภคทรัพย์ก็เพราะศีลว่าโดยแท้จะต้องไปนิพพานแท้ คันมีศีลสิ้นกิเลส เพิ่นเทศน์ไว้จังสี ผลนี้ให้เกิดดอม ภาวนากะพำพร้อมสิบอกบงอานิสงส์ สิเป็นคุณมหาศาลกิเลสไขให้สิ้น พระมุนินทร์ตรัสไว้เทศนา ตลอดทั่วตลอดปีอย่าได้มัวอย่าหมองคำตำต่อย จังว่าสาธุ ว่าสาธุ สาธุ เด้อ อย่าได้ตกต่ำต้อย ให้เฮืองหุงสูงสากไปทางใด ให้คนฮักกะอย่าสิมีว่าไผตอง ขอให้เงินทองล้น อย่าอึดจนหาได้ง่าย สุขกายใจครบถ้วนประมวลพร้อมคู่สู่แนว ใจให้ใสดังแก้ว กายให้ผ่องนวลสี ตลอดปีเกษมสารเบิกบานอุลาลง เอวังลงเอาไว้พรพระไตรให้สารเพ ขอให้โยมพ่อแม่คณะญาติพี่น้องเกษมสารอยู่เสถียร เอาละในตอนนี้เทศนามาฮอดนี้ พอดีแล้วจอดท่า เอวังลงเบิ่งก่อนนา โอ้ยตีโยมให้แน่ของ โอ้ยตีของ ให้แน่โย
สาธุ เทศนาวสาเน เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้แล ตั้งใจรับพร